คิดอยากกินลวกดอกผักตบกับป่นปลาเด้เนาะคือสิแซ่บเพราะว่ายายปอนี่ก็บ่ได้กินโดนแล้วนะก็เลยคิดอยากก็เลยให้พ่อบ้านเราพามาเอาดอกผักตบก็บ่ค่อยได้หลายปานใดดอกดอกผักตบได้พอได้อยากได้กินเพราะว่าดอกผักตบอยู่แถวบ้านยายปอนี่ทุกมื้อมันก็บ่ค่อยสิมีคือเก่าแล้วยี่สิบปีคืนหลังอยู่หน้าแกงของยายปอนี่เอ้ยว่ามันหลายคักหลายแน่เด้ผักตบแต่ว่าทุกมื้อนี่ก็บ่ค่อยมีแล้วแล้วก็บ่ค่อยพากันมักกินพร้อมเด้สมัยก่อนแนวอยากแนวกินหรือว่าผักนางต่างหญ้าที่พ่อแม่เคยพากินตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยบ่มักบ่มักแต่ว่าทุกมื้ออายุเริ่มหลายมาแล้วมักเบิดทุกอย่างเลยผักกะเดาคือกันเด้เห็นพ่อกับแม่หาใส่ผ้าขาวจังซี่ก็เครียดว่ามันขมแต่ว่าทุกมื้อนี้เว้ยมักคักมักแหน่มักแฮงคักกว่าพ่อกับแม่ยายมักบ่ได้ยายคิดว่าเวลาผักกะเดาเป็นดอกจังซี่ก็ใส่เพราะว่าเราไปหามาให้ปีละสอบสองสอบแล้วก็เฮ็ดใส่ช่องฟรีซไว้แล้วก็กินเบิดพร้อมเด้เพราะว่ายายปอนี่เป็นคนมักกินดอกผักกะเดาแห้งนะปีนี้ก็พากันเฮ็ดใส่ช่องฟรีซไว้หลายคักคือกันเด้ดอกผักกะเดาเพราะว่าเจ้าของนี่พากันมักกินลาบส่วนมากก็สิพากันเฮ็ดแตลาบปลาน่ะล่ะกินเพราะบ้านของเรามักลาบปลานี่ก็ว่าแม่นสองสามมื้อเฮ็ดกินเทื่อนึงเด้เพราะบ้านของเราเป็นคนมักกินลาบปลาแล้วเราก็มักหาปลาพร้อมแล้วว่าเราก็เลยมักกินแต่ลาบปลาป่นปลานี่ก็เฮ็ดกินดูค่ะคือกันเด้พ่อบ้านข่อยแต่ว่ายายปอนี่ก็บ่ค่อยมักกินป่นปลาเด้แต่ก็กินได้อยู่แต่ก็บ่ค่อยมักคือพ่อบ้านดอกกลับมาฮอดบ้านแล้วแล้วก็สิมาหาเตรียมเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วก็ได้กล้องตะแกรงใส่พริกแห้งหอมแดงกระเทียมมาใหม่แล้วก็ใส่ดีพร้อมปกติแล้วเวลาซื้อพริกแห้งหอมแดงมาจังซี่ยายก็สิมักเอาใส่ถุงยางไว้บางเทื่อนี่เกิดฮอดหนอบางเทื่อนี่ก็ฮอดเน่าพุ้นล่ะว่าแม่นเอาถิ่มหลายก็ได้กินบ่ได้บ่ธรรมดาพ่อบ้านข้อยเลาก็จ่มให้ยายดีดีได้ว่าเป็นหยังคือบ่หาซื้อแนวดีๆมาใส่ในขาเหียนเราบอกยายนะก่อนนี่ข้าแต่ขายของแล้วก็บ่ค่อยได้มาสนใจเรื่องครัวปานใดเด้แต่ว่าทุกมื้อเช้าขายของแล้วก็คิดว่าสิกลับมาเฮ็ดให้มันดีขึ้นกว่าเก่าอยู่ดอกแล้วข้าวแล้วน้ำนี่ล่ะยายปอสิเฮ็ดครัวใหม่แล้วก็คุยกันกับพ่อบ้านแล้วพ่อบ้านก็โอเคบอกให้ยายเฮ็ดนะก็เลยสิพากันเฮ็ดแล้วบัดนี้ยายปอนี่ก็สิมาลวกดอกผักตบก่อนที่สิเอาผักตบลงไปใส่ในหม้อนี่เฮาต้องรอให้น้ำมันเดือดซะก่อนเด้ค่อยเอาผักตบลงไปใส่ดอกผักตบนึ่งใส่ปลาก็แซ่บคักคือกันเด้แต่ว่ายายนี่ก็บ่ทันได้คิดอยากกินปานใดนึ่งปลาเพราะว่าก็เพิ่งนึ่งวางสองสามมื้อนะก็เลยบ่ทันได้คิดอยากคิดอยากกินนึ่งปลายามใดพู้นละว่าค่อยสิพ่อบ้านเราพาไปหาเก็บเอาดอกผักตบมานึ่งใส่เพราะว่ายายนี่ก็บ่ได้กินดอกผักตบใส่นึ่งปลามาโดนแล้วลวกดอกผักตบได้ที่แล้วแล้วบัดนี้ยายก็จะไปนอกน้ำเย็นไว้หรือว่าถ้าเฮาบ่มีน้ำเย็นจังซี่เอาใส่น้ำเปล่าก็ได้คือกันสิป่นปลาดุกนากินมื้อนี้ปลาดุกนานี่ก็เป็นปลาที่พ่อบ้านเขาเราใส่เบ็ดไว้ตั้งแต่มื้อพุ่นล่ะมันบ่ทันได้เบิดนะยายก็เลยสิเอามาป่นต้มปลาดุกนาใส่น้ำปลาร้าไว้ตั้งแต่ก่อนออกไปหาเก็บผักตบกับพ่อบ้านบ่ได้ย้านมันนานเปื่อยนะยายก็เลยต้มไว้รอบที่แล้วเอาปลาดุกนามาเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นต้มไว้ว่ามันเกือบสามสิบนาทีก็บ่เปื่อยรอบนี้ก็เลยหลาบยายก็เลยต้มไว้ก่อนค่อยไปนะเฮ็ดป่นปลาแล้วก็คิดพ้อตอนที่ยายแต่งงานกันกับพ่อบ้านใหม่ๆไปอยู่นำเลานี่เฮ็ดกับข้าวก็บ่ค่อยเก่งปานใดเด้เพราะว่ายายนี่มีพี่สาวหลายก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวกินปานใดตอนเป็นเด็กน้อยนี่ก็มีแต่พ่อแต่แม่เฮ็ดให้กินใหญ่มาก็พี่สาวเฮ็ดให้กินยายปอก็เลยเฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเก่งปานใดมาอยู่นำพ่อบ้านเลาสอนให้เบิดทุกอย่างยายก็เลยเฮ็ดกับข้าวเป็นมาแต่พุ่นล่ะไปอยู่กับปู่กับย่าใหม่ๆเพิ่นบอกให้เฮ็ดป่นปลาให้กินยายก็เลยเฮ็ดเฮ็ดแล้วแล้วปู่เลาว่าจั่งใดฮู้บ่เลาว่าป๊าดเห็นฮอดหลังคาเรือนว่าซั่นเพิ่นว่าพ่อบ้านข่อยนี่ก็บ่รู้คือกันเด้ว่าเฮาเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นส่วนตัวยายปอนี่ก็บ่กล้าบอกเลาคือกันนะว่าเจ้าของเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นมื้อหนึ่งอยู่บ้านกับย่าสองคนพ่อบ้านเลาบ่อยู่เพิ่นบอกให้ยายซุบหน่อไม้ให้กิน